ครับกี่ยุคจะเสร็จครับหลวงพ่อ
สามยุค
สามยุค สองร้อยปี ยุค คือสามยุคนี่คือในสองร้อยปีใช่ไหมครับ
สองร้อยกว่านะสามยุค มันต้องขึ้นไปดูข้างบนแล้วมันถึงจะเห็นว่ามันใหญ่ขนาดไหน
ค่ะ
อลังการมาก
ใช่ไหม
ครับ
ใหญ่ใหญ่
มากจริงๆค่ะ
ที่สุด
ไม่มีไม่มีวัดไหนที่ที่จะเอาหินมาสร้างเอาจริงมาจัง
ค่ะ ค่ะ
อธิษฐานให้หล่นตรงที่เลย
โอ้ทางนี้ ทางนี้ ศรัทธารูปเหรียญใช่ไหม
อ่า รูปเหรียญก็เป็นสัญลักษณ์ของเพิ่นซื่อๆนะคะแต่ว่ามันอยู่ในใจลูกเนี่ยนะคะ
ท่านอาจารย์นั่งเลย
อยู่ในในใจลูกหลานนี่แหละค่ะ เพิ่นน่ะ
โอ้แค่นั้นแหละท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์มาจากวัดไหน มาจากวัด
ผมมาจากรัตนบุรี
โอรัตนะ
รัตนบุรีที่ก่อนผมก็อยู่ เกียรติเกียรตินี่แหละ ไม่ได้มานาน
เหรียญเต็มๆเลย
เพราะว่าจะแวะเข้าวัดป่าเรไร ก่อนอยู่มหานิกายหรอก วัดป่าเรไรว่าจะแวะนี่พิธีพระราชทานเพลิงศพพ่อ
โอที่ว่าวัดป่าเรไรลุงรอง
พอจะออกมาลงมาเรไร แต่ผมพาลูกศิษย์มาเที่ยวเฉยๆแล้วผมจะรีบกลับผมมาจะมองแล้วแล้วผมจะกลับ สมัยก่อนก็อยู่เปียดนี่อยู่ แวะมากราบหลวงพ่อด้วยแต่ไม่มีเวลานาน
มานะคะ
อืม
เอ่อ เพิ่นเพิ่นไปเข้าสิงลูกแม่ปู่
อ่า
ค่ะ แล้วเพิ่นกะนาร้องไห้ร้องไห้
เพราะว่า
เมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะก็เลยได้มานะคะเพิ่นว่าเพิ่นชื่อว่าโสมานะคะแต่ลูกน่ะบ่รู้เรื่องเพิ่นหรอกค่ะ
เออ เออ อืม
ค่ะลูกก็ได้มาหาเพิ่นนะคะ
เขาอยู่ไหน
ตอนแรกอ่ะที่เพิ่นมาที่เพิ่นไปหาลูกนะคะ
สม
เพิ่นไปแฝงลูกนะเพิ่นบอกว่าเพิ่นอ่ะอยู่เขาพนมรุ้งนะคะ แต่ว่าตอนมาแล้วอาจารย์วันก็พาไปเขาไปบัตร
โอ้อาจารย์วัน
ค่ะอาจารย์วันเพิ่นก็บอกไม่รู้จักไม่รู้จักแจ้โสมา บ่รู้จักหรอกไม่มีเพิ่นว่าเอ้าไม่มีแล้วเพิ่นจะมาเข้าสิงเขายังไง
เวลา การให้เรียบร้อย
เพิ่นเพิ่นมาแฝงนะคะเพิ่นมาบอกว่าเพิ่นชื่อโสมาลูกก็ร้องไห้ร้องไห้ ก็เลยได้เที่ยวไปเที่ยวมาไหว้เพิ่นนะคะ เป็นความเชื่อของลูก
เนอะ
ค่ะ
โชเฟอร์ไปไหน โชเฟอร์ไปไหน
ไม่รู้จักไม่รู้จักเพื่อนหรอกไม่รู้จัก
เอาไม่รู้ก็ไม่รู้ กราบหลวงพ่อเสร็จแล้วก็ได้พากลับ
ไม่รู้จักตำนานไม่รู้จักชื่อเพื่อนนะคะ
กราบหลวงพ่อ ทำไมมาซื่อๆกันอย่างนั้น
แต่ก็
อาจจะยังสวดเขาว่าตำนานตำนานมันไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์เนี่ย
มาไม่มีประโยชน์
ค่ะเพื่อนเพื่อน
หรือว่าอยากมาที่นี่กัน
เพื่อนก็มาบอกว่าให้ให้มาที่เขาพนมรุ้งนะคะ
ใช่ไหม
ค่ะ พวกลูกก็มาไหว้มาไหว้กับลูกหลานรอบนี้ก็มาไหว้ค่ะ
อืม
ลูกเชื่อเพื่อนมีจริงลูกก็เลยมา <laughs> เพราะว่าเราสัมผัสด้วยตัวเองนะคะพระอาจารย์
ใช่
ลาแล้ว ขอกราบกราบลาหลวงพ่อ
ครับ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 
ไม่มีปัญหาหลวงพ่อหน่อย ผมรีบเร่งจริงๆผมจะเข้าวิปัสสนาที่ที่สุรินทร์
โอ้ ครับเอาแค่
สิบสองสิบสองวัน
เอาแค่นั้นแค่นั้น
แวบมาแล้วครับเดียว พระอาจารย์สายไป คนหล่อทำอะไรให้พี่
แต่โดยมากพนมรุ้งนี่บางทีมันเข้าสิงเขาก็มีเด็ก
ค่ะ แต่นี่เพิ่นไปหาลูกที่บ้านเนี่ยปู่
บางทีเข้า
ไปหาอยู่อำเภอบ้านดุงนะคะ ลูกนั่งทำงานอยู่นะคะเพิ่นไป
ไอ้ที่ละพญานาคอยู่กับบ้านดุงแล้วเคยเห็นบ้างไหม
พญานาคอยู่ปูซีโทเหรอคะ
ไม่ใช่ไอ้ที่ว่าพญานาคอยู่ในเมืองเขาน่ะไอ้ที่ว่าไอ้ไอ้ผีจ้างหนังนี่มันมันมันได้เห็นไหม
เอ่อลูกไม่ไม่ลูกน่ะบ่ได้เกิดถึงกับตัวเอง แต่ก็เป็นตำนานที่ผู้เฒ่าเพิ่นเล่านะคะ ลูกก็อยู่เป็นคนบ้านดุงนะคะ ค่ะ เป็นคนบ้านดุง
มันเล่ามานานหรือว่ามันเพิ่งเล่า
แล้ว มันเป็นมันเป็นเรื่องจริงว่าอาจารย์ยุคลูกเกิดแล้วตอนนั้นน่ะ
ยุคยุคนี้แหละครับ
แต่ว่า
พศเท่าไรฮิ
อ่าพศเท่าไหร่จำไม่ได้ที่ว่าจ้างหนังแล้วเข้าไปลูกลืมไปแล้วค่ะพระอาจารย์
แต่ว่า บริษัทที่ว่าเขาเป็นคนที่ว่าโดนที่ที่จ้างอ่ะเขาก็ยังอยู่
แจมจันทร์ แจมจันทร์ภาพยนตร์ แจมจันทร์ก็ยังอยู่อ่ะพระอาจารย์
โอ้เป็นอย่างนั้นนี่
เป็นเรื่องจริงอะค่ะ
ครับผม เขาบอกให้ออกออกก่อนสว่างแต่มันออก
รถก็ออกไม่ได้ค่ะตอนลูกเป็นเด็กๆนะคะโอ้
มันสว่างก่อนเขาก็เลยออกไม่ทัน
เขาออกไม่ทัน
มันก็เลยเป็นป่าหมดเหมือนเดิม
นี่
ค่ะ
ครับ
ก็แม่เออ
เออ
แม่เพื่อนก็เป็นแม่ใบสีทำใบสี ทั้งใบสีทุกอย่างค่ะใบสีพญานาค
ลูกก็นั่งทำบายศรีอยู่เพื่อนก็ไปหานะคะบอกให้เอาบายศรีมาถวาย เอาให้เอามาถวายที่เขาพนมรุ้ง
อืมว่าอย่างนั้น
ค่ะ แล้วเพิ่งก็แยกออกแล้วเพิ่งก็เดินเข้ามากลางวันนะลูกไม่ได้ฝันลูกเป็นนั่งเนี่ยลืมตาแบบนี้แหละนั่งเพิ่งก็เดินเข้ามาให้ลูกได้กราบ
อืม
อันนี้ลูกศรัทธาเพิ่นมากเลยปู่ศรีโธ
อืมอืมใช่อยู่
ค่ะ
ถ้าท่านไม่ดัง ถ้าท่านไม่ดังจริงนี่
อันอันนี้เห็นเห็นด้วยตัวเองนะคะ ด้วยตาเปล่านะคะพระอาจารย์ไม่ได้ฝันไม่ได้นิมิตไม่อะไรทั้งสิ้น กลางวันเกิดขึ้นกับตัวลูกเอง
หมดหมดหมด
แต่ แต่ย่าโสมาก็แค่เอ่อ แค่เราสัมผัสรู้ว่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนชื่อนี้ชื่อนี้นะคะ แล้วลูกเสื้อผ้าอย่างนี้ก็เป็นปู่ก็เป็นพ่อพญาขอมค่ะ
ฮะ
ตามความเชื่อของลูกลูกเชื่อว่า อ่าปู่เป็นเจ้าเมืองพญาขอม เป็นองค์เจ้าชายวรมัน
ใคร
ปู่กับชาติมาเกิด
ผู้ไหน
พระอาจารย์นะคะ
โอ้ย
ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องจะได้สร้างได้ยิ่งใหญ่ อัศจรรย์ของโลก
โอ้อันนี้มันยังไม่อันนี้อันนี้มันยังเด็กๆอยู่ เดี๋ยวให้มาขยันก็นี่ก่อน
แค่นี้ลูกหลานก็โมทนาสาธุค่ะ
เดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้ก่อน
ค่ะ
อย่างน้อยก็
ตอนนี้มันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงคิวคิวคิวขยันเขาเราติดก่อน
ยังไม่ถึงคิว
ถึงคิวขยัน
ใช่ยังยังมันต้องมีมันต้องมีลูกขยันอีก
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ยังไปเรื่อย
ยังไม่ขยันนะคะอาจารย์
ๆยังไม่ยังยุบหนอพองหนออยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ขยัน
<laughs> ยังไม่ขยัน
ไม่ขยัน
อันนี้สร้างสร้าง
ถ้าขยัน
แค่นี้ก็ลูกหลานก็โมทนาสาธุ
ใหญ่กว่านี้เลย
ก็
บุญอันยิ่งใหญ่แล้วค่ะ
คำนวณอยู่
อ่อนซ้อนบารมีพระอาจารย์
บางคนก็ อ๋อเออเลยคำชะโนดเข้าไปครับผม
อ่อนซ้อนบารมีอีหลีค่ะสาธุบุญ
อ่า
หลายๆเลยค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้มันก็ได้ก็บุญหรอก
ในประมาณสัก
ค่ะ
แต่เรื่องความขยันทั้งนี้ไม่มีหรอก
ประมาณ
ค่ะ
ห่างจากผมไปประมาณสิบกว่าโล
แต่ว่าเทวดาเขาขยันเท่านั้น
ครับผม
ค่ะ
ไม่ครับผม
มันน่าจะโตเพราะบุญหรอก
ครับผมมันเลยคำชะโนดเข้าไปครับ
ค่ะลูกว่าไงค่ะบุญพระอาจารย์นะคะ ถ้าผู้ผู้ดูแลไม่ไม่บารมีเยอะก็เฮ็ดบ่ได้เลยเจ้าค่ะอาจารย์
ใช่ครับ ครับผมใช่ครับมันเลยทางเข้าคำชะโนดเข้าไป
ใช่ไหม
เทวดาขยันก็ไม่ได้เลยถ้าไม่มีบารมี
ถ้าไม่มีบารมี
สร้างร่วมกับเทวดาเจ้าค่ะ
ก็เป็นหมู่บ้าน
ใช่ไหม
อันนี้เป็น
หมู่บ้าน
อ่าฮะ
ความเชื่อของลูกเจ้าค่ะ
ธรรมดาแต่ไม่ใช่อำเภอ
ลูกสาธุ สุดหัวเลยเจ้าค่ะ
ใช่ครับผม
<laughs>
อำเภอบะลือ
บางที
ครับผม
ถ้า
สัก
ถ้าเขาไม่มาเห็นนี่มันก็ยังไงยังไงเพราะแต่เขามาเห็นแล้วเขาก็เชื่อคือกันนะ
สิบกว่าโลครับ ครับผม
ค่ะลูกลูกก็เชื่อเรื่องนี้อยู่ค่ะ
แต่มันไม่ใช่สร้างได้ง่ายๆนะคะแบบเนี้ย
ใช่ไหม
มัน
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่ไม่แพงครับเพราะว่า
มันสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยพระ
มัน
จาก
อาจารย์
โอ้โห
ติดหน้า
แต่ละ
ไกล
เขาเรียกอะไรอย่างสมมติยอดอย่างเงี้ยแต่ละยอดมันมันมันใช้มันทั้งทั้งเงินทั้งแรง
ครับผมใช่
ใช่ไหม
ทั้งเวลาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สร้าง
โอ้ถ้าถ้า
ทั้ง
ง่าย
จาก
เครื่องจักร
ก็มีราคา
เครื่องจักรทั้งคนทั้ง
เครื่องจักร
ใช่ค่ะ
เครื่องจักร
ทั้งคน
มีครับผม
หยิบล้วนเลย
ใช่ใช่
พี่พี่เจี๊ยบเพิ่งมายังไม่ได้พาเดินเข้าไปดูตรงนั้นเลยที่ว่าแกะสลัก
รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ น่าจะ น่าจะ
ดอกไม้ก็คือดอกไม้ที่ในมือ
อ๋อค่ะ
แกะ เสร็จแล้ว
พอดีลูกหลานทำบายศรีไปถวายที่
เท่าไหร่
เขาพนมรุ้ง
พนมรุ้งเจ้าค่ะ ก็เลย
แม่มารอบรอบสองแล้วในวัน
ค่ะท่านก็เลยบอกว่าลูกทำเป็นบายศรีเปิดเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นครับก็ราคามันก็สูงอยู่นะเพราะว่า มันเป็นทาง
คู่หนึ่งไปถวายแล้วก็ลากลับ
เออ ใช่เพราะมันเป็นทางผ่านเข้า
ท่านบอกว่าให้ให้ให้มาขอ
มาผ่านคำชะโนดไงครับคน
เอากันห้ากันแจก
อนุญาตขอโอกาสพระอาจารย์เอาบายศรีไปถวายที่หลวงพ่อศิลาได้ไหมเจ้าคะ
ครับ ทาง ทางนู้นอ่ะทางอำเภอบึงกาฬ บางคนเขาก็ผ่านทางนี้มัน
จะเป็นบายศรีเปิดเป็นบัลลังก์
ทาง ใช่ครับ
เปิดแบบไหน
เปิด
มาทางสกลผ่านทางสกลก็ผ่านทางนั้นครับผม
ต้องเปิดแบบไหนต้อง ให้พี่สมพรขับรถมาให้พระอาจารย์ดู
ครับผม
คุยเรื่องนั้นนะ
เราไปอ๋อเดี๋ยวค่อยให้เพื่อนนะก็ขออนุญาตพระอาจารย์ก่อน
ใช่ครับผมได้ครับบึงกาฬก็มาได้
แล้วไหว้แล้วไหว้นี่ก็ได้เดนี่
อ๋อค่ะ
ปู่ฤาษีเรานี่ก็ได้
ใช่
ค่ะค่ะก็จะเขาเข้าไปไหว้
ค่ะค่ะ นี่แหละคนจะไหว้ตรงนี้แหละค่ะ
เนี่ยไหว้ข้างนอกนี่แหละ
นะคะ
ครับผม
ไหว้ท่านไป
ศรัทธามาก
ไม่ใหญ่ครับ
<laughs> อันนี้ท่านบอกให้เอาบาย
เพราะว่า
ศรัทธาจริงเพราะว่า
สีมาที่นี่
แต่ว่าก็
ค่ะก็เลยได้ลาออก
แต่ คนตามความเชื่อลูกเนี่ยคนอีสานบ่ได้รู้เรื่องอันเรื่องเพิ่นได้เจ้าค่ะพระอาจารย์
มันก็เป็น เลย
จริงๆล้วง
หมูไม่กัน
ไม่ได้รู้เรื่องอ่า
วัดใหญ่กว่า
ขอมได้เจ้าค่ะ
อนุญาตนะคะ
เป็นลูกอีสานขนานแท้นะพระอาจารย์
อ่ามันมันเหมือนกับแถวถ้าแถวนครปฐมแถวแม่น้ำท่าจีน
เรามารู้เพิ่นอย่างเงี้ยโอ้เพิ่นก็มีจริงๆเพิ่นสั่งให้ลูกมา ให้มาถวายผ้าไตรที่เขาพนมรุ้งอ่ะ
ก็ใหญ่
เพิ่นบอกว่า
ครับแถว
ไปเลยเดี๋ยวจะมีเอ่อพระคุณเจ้าพระ พระหลายล่ะพระน่ะเดินมาพระองค์นั้นจะมาแก้กรรมพวกลูกก็ไปนั่งรอทั้งวันก็มีจริงๆเลยเพิ่นพระองค์นั้นเพิ่นบอกว่า
อืม
มาจากทางการ
มาจากเมืองกาญจนบุรีบอกว่าย่าโสมาบอกให้มาแก้กรรมมาทำไมก็ไม่รู้
ที่ทำนาก็ยังยังยัง
ท่านขับรถออกมาจาก
ค่ะ
แพงมากถ้าถ้าเขาปลูกไว้
กาญจนบุรีตีห้าเจ้าค่ะ
โอ้ย
มันเป็นเป็นมันเป็น
ยานมันถึงใช่ไหม
เจ้าค่ะ
มันเป็นบังเอิญหรือยังไงเพิ่นสั่งให้มาพวกลูกก็ไปนั่งรอถวายผ้าไตรนะพระอาจารย์ แล้วเพิ่นก็บอกว่าฝั่งโน้นน่ะมันจะมีต้นโพนะไปตรงต้นโพนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็คุณนั่งทั้งวัน
ตั้งแต่เก้าโมง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีต้นโพหรือเปล่าทำ
ไม่หนีเหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกัน เออก็ไม่รู้แต่ก็ไปนั่งรอนะคะ
อืม
ความเสื่อของส่วนตัวของลูก
แต่ต้นโพก็มีอยู่
มีจริงๆอ่ะ
แต่พวกลูกไม่รู้ว่ามีเลยแล้วค่ะแต่มั่นใจถ้าท่านบอกก็น่าจะ
ไม่รู้ว่ามีไม่มีเราไม่รู้จัก ถ้าท่านบอก
ต้องไป
พระพระรูปนั้นก็
ทำปั๊ม
ไม่ญาติสมาให้มาจากการเหมือนกันครับ
ค่ะ
อ้าว
ไม่รู้ว่ามาอะไรต้องมีธุระเนี่ยมาก็มาเจอกันนะครับ
ก็ ก็ก็วันเดียวกันกับที่เรามาแล้วเจอพระอาจารย์เนาะ
เออ
ที่ว่าลง
นมัสการค่ะ
ค่ะ
โอ้สาธุ
จะลาแล้วค่ะ
อืม
โยมจะลากลับ
มาจากไหน
หนูกลับกรุงเทพ
อันนี้ขอนแก่น
นี่ขอนแก่น
ค่ะพวกลูกก็ได้มาเจอพระอาจารย์ครั้งแรกวันนั้นที่พระอาจารย์ถามว่าอะไร
โรงงาน
เป็นพราหมณ์เหรอที่ว่าน้องชายใส่เป็นจุงกระเบนที่บอกว่า
อืม
เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไร
พอดีเจ้าชายวรมันที่ห้าท่านมา
ไม่ได้
ท่านบอกว่าให้มาที่ภูผาม่านพวกลูกก็มากันสามคนวันนั้น
อืม
ครั้งแรกที่ได้กราบพระอาจารย์ด้วย
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ครั้งที่สามที่ได้กราบ
หลวงพ่อครับ เรื่องราวของท่านย่าโสมาก็เป็นที่สนอกสนใจแล้วก็อยากจะรู้ ผู้คนทั่วไปอยากจะรู้เรื่องมากจาก
ค่ะ
จากแบบที่หลวงพ่อเล่าเล่าให้ลูกหลานฟังหน่อยได้ไหมครับ
เออ ปู่เมตตาเล่าให้ลูกหลานฟังหน่อยได้ไหมคะได้ความกระจ่าง
โอ้ <coughs> คือยายโสมานี่ เขาเป็นพญานาคอยู่นู่นอยู่ไอ้นู่น
ค่ะ ค่ะ
อยู่นู้นน่ะ อยู่ไอ้ หนองหานนู่นนะ
อืมใช่ก็เพิ่งไป
อยู่หนองหานหลวงนู่นอยู่สกลนครนู่นนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เขาอยู่นู่น
ค่ะใช่ใช่เพิ่นเพิ่งเพิ่นเพิ่งลงวังวันวันที่เจ็ดขึ้นเจ็ดค่ำวันที่เจ็ดแล้วก็วันเสาร์ที่เจ็ดเพิ่งลูกลูกเพิ่งพา เพิ่งไปอ่าถวายเครื่องบูชาเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะขึ้นมาใหม่วันที่ยี่สิบหกเจ้าค่ะ
อืมเขาเป็นพญานาคอยู่นู่น
อยู่ ค่ะ ลูกก็เป็นลูกหลานพญานาคเจ้าค่ะ
ทั้งนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสนิทกับเขาหรอก
ค่ะ
<laughs>
ใช่เหรอคะ
เออ เพราะว่ามัน เพราะว่ามั่นใจนั่น คือจริงๆแล้วมันจะอยู่ก็ที่ว่า คือคือนาคนี่มันจะมีอยู่สองประเภทคือ นาคงี่เง่า
ค่ะ
แล้วก็นาคคู่เฝ้าสมบัติพระพุทธเจ้า
ค่ะ
กับนาคเพื่อมาผดุงพุทธศาสนา
ค่ะ
แต่ว่าถ้านาคงี่เง่านี่ก็มี นาคที่ไม่เอาฐานเลยนี่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่านาคเพื่อมาผดุงพุทธศาสนานี่ก็จะ ก็จะดูแลสมบัติพระพุทธเจ้า
ทำบุญ ค่ะ
เวลาครูบาอาจารย์องค์ไหนมีบุญบารมีไปถึงก็จะนั่นแต่ว่านาคที่บำรุงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีแต่ว่านาคบำเพ็ญ
ค่ะ
บำเพ็ญแบบเอาจริงเอาจังเลยไอ้นั่นนั่นคือนาคนาค
ค่ะ
แต่ว่าถ้านาคแบบไม่ค่อยนั่นคือคือนาคเจ้าเมือง
ค่ะ
นาคอันนี้ก็ เป็นเจ้าเมืองแบบ นาคธรรมดาธรรมดาหน่อย
ค่ะ
แต่ว่านิสัยของหลวงพ่อนั่นมันจะไม่เคยเจอนาคนาคแบบนี้จะน่าจะเจอแต่ว่า เขาเอาปัจจัยเงินทองมาช่วยสร้าง
ค่ะ นาคบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะ
ใช่ไอ้นาคบำรุงนี่ กับนาคที่นาคที่เฝ้าสมบัติอะไรต่างๆอยู่ในเมืองนาค
ค่ะ
ก็เพื่อจะดูแลพุทธศาสนานี่เราก็จะเจอนาคแบบ
ค่ะ
แต่ว่านาคบางบางอันนี่ที่หลวงพ่อไม่ค่อยไปคุยเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเขาไม่เคยมีมีบุญเกี่ยวเนื่องกับเรา
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ แล้วก็ไม่เคยมีบุญสัมพันธ์กัน
ค่ะ
แต่ถ้ามีบุญสัมพันธ์กันขึ้นมาปั๊บนี่เขาก็จะมีการอุปถัมภ์
ค่ะ
เราก็จะได้ปัจจัยเงินทองจากพวกวังพญานาคแหละมาสร้าง
ค่ะ
แต่ว่าถ้านาคอย่างนั้นนี่เราควรจะกล่าว
ค่ะ
แต่ว่านาคไม่เป็นสับปะรดนี่ไม่กล่าวหรอก
ค่ะ
<laughs> นาคขี้คลาน
ค่ะค่ะ
<laughs> ไอ้นาคนาคตรงนี้นาคขี้คลานกำลังยาวนาคไม่มีประวัติ
ค่ะ ค่ะ ลูกลูกก็เชื่อเพื่อนวันนั้นเพื่อนนั้นเพื่อนบอกลูกว่า เอ่อเพื่อนจะ ลงจากภูเพกเพราะว่าเขาไปเอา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 รูปเพื่อนออกใช่ไหมเพื่อนเลยบอกว่าเพื่อนจะกลับสู่เมืองบาดาลวันที่เจ็ด ขึ้นเจ็ดค่ำแล้วก็วันเสาร์วันที่เจ็ดเหมือนกันนะคะแต่ว่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะกลับขึ้นมาอีกทีวันที่ยี่สิบหกอะค่ะ
อืม
เพื่อนเพื่อนบอกลูกว่าแบบนี้ แต่ว่าลูกดีใจได้มากราบหลวงพ่อนะคะ
เพราะว่าไอ้ยาโสมาเนี่ยเขาจะอยู่เขาอยู่วังบาดาลนั่นแหละ
ค่ะใช่ค่ะเพื่อนเพื่อนบอกลูกว่าเพื่อน
อืมเขาใช่เขาอยู่นั่นแหละเขาไม่ไปไหน
กลับสู่เมืองบาดาล ค่ะ
แต่บางทีเขาไม่ค่อยมีเขาไม่มีเขาไม่เคยมีบุญสัมพันธ์
ค่ะ
เราก็ไม่รู้จักจะไปกล่าว
ค่ะ
ถึงกล่าวได้ก็ไม่มีประวัติ
ค่ะ
อ๋อ
มันเหมือนกับว่าไปคุยไปคุยกับคนที่ที่ไม่มีเหตุผล
ค่ะ
ทีนี้นิสัยของเราเราจะคุยเฉพาะแต่ นาคเทพที่มีบุญสัมพันธ์กันเกี่ยวกับเรื่องว่าช่วยเราสร้างเอาเงินทองแบบไหนนี่
ค่ะ ค่ะ
มันจะชอบในลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
แล้วพวกที่ไม่ค่อยมีประวัติศาสตร์นี่ไม่ค่อยคุย มันเหมือนกับพวกร่างทรงร่างอะไรคือกันนั่นแหละ
ค่ะ
ถ้ามาช่วยหลวงพ่อตีหินนี่หลวงพ่อก็จะคุยอยู่ <laughs> แต่ว่าถ้าไม่คุ้มไม่ถ้าว่ามีแต่เพราะร่างทรงไม่ไม่มีไม่ได้ตีหินนี่คุยไม่สนุก
อ่า
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันไร้สาระมันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้มีมีอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วได้มีนาคที่มาช่วยทำจริงๆไหมคะ
มีมี
มี
มีอยู่ ทั้งนี้ก็เชื่อนะเรื่องนาคถ้าไม่เชื่อเขาแล้วนี่เราก็ไม่ได้ข้าทาสบริวารมาสร้าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหลวงพ่อ
เป็นองค์ไหนเจ้าคะปู่
นะ
เป็นเป็นองค์ไหนมาช่วยคะ
ก็มีอยู่หลายองค์ มีอยู่หลายองค์อยู่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าเล่าไปนี่มันก็มันจะเป็นเรื่องที่แบบ มันยิ่งใหญ่นะ
ค่ะ
ค่ะ
เล่าจนทำถ้าเล่าไปปั๊บนี่มันก็จะเป็นเรื่องที่ว่าเออว่าพระบรมธาตุนี้นี่ได้มายังไงอะไรยังไงท่านเป็นคนเอาให้อย่าง
ค่ะ
แต่เวลาบางทีเราเผลอปากพูดเราก็เรียกเราก็เนี่ยเรียกนาคธรรมดา
ค่ะ
แต่พอแต่วันหนึ่งเราเราเห็นว่าคุณมันยิ่งใหญ่มาเกิดขึ้นเราก็เรียกท่านพญานาค
อ่า
ค่ะ
แต่เวลาเราเราไม่ค่อยซบอารมณ์ขึ้นมาก็เรียกไอ้พญานาคไปอย่างนั้น มันอยู่กับว่า
ค่ะ
มันอยู่กับว่าเรานี่จะสบายไม่สบาย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นครูบาอาจารย์ไม่ได้พวกองค์ใหญ่ๆนี่ไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าใหญ่จริงๆนี่ เราก็จะต้องรู้ว่าการนับถือสิ่งใดการเชื่อสิ่งใดเราจะต้องได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ได้ประโยชน์นี่ก็ไม่เชื่อแล้ว
ค่ะ
เราก็ไม่เชื่อเพราะถือว่ามันไร้สาระ
ค่ะ
อย่างใครก็จะมาบอกว่าถ้าสมมติว่า ผมนี่เป็นคนที่มีหูทิพตาทิพนะสามารถมองเห็นนั่นมองเห็นนี่ ไอเรากำลังขาดคนงานจะมานั่งดูให้เราทำไม
ค่ะ
เเราต้องการเพียงแค่ว่าคนงานเราต้องมานั่งดู
ค่ะ ค่ะ
นวลไม่หน้าที่อย่างเดียวก็คือ
เอ็ด
คือมาเป็นคนงานให้เราเราก็เลยเราจะได้ได้งานหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ จะได้เป็นผู้ร่วมสร้างเหรอคะ
คือเขาเรียกว่าขยัน ขยันไม่ถูกสูตร <laughs> มามองไม่ถูกสูตรไอ้นี่ไอ้
<laughs>
ค่ะ
ไอ้ไอ้เขาเรียกว่าไอ้ไอ้นี่เขาเรียกว่าเทพติ๊กก๊อก <laughs> เออ
ค่ะ
ถ้าว่าเทพแบบดีๆนี่มันก็จะมีเช่นอย่างว่า เราขาดอย่างสมมติว่าเราขาดรถแมคโครอ้าว
ค่ะ
เขาก็ไปดลบันดาลให้คนมีเงินเนี่ยเอาแมคโครมาให้เรา
เอาไมโครมาให้
ไอ้นี้มันน่านับถือไอ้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 เทพเทวดาอย่างนี้
ค่ะ
<laughs> เออ แต่ว่าถ้ามันเทพกระจอกกระจอกนี่มันก็ไม่เอา
ค่ะ
ไม่เข้าท่า ไม่อยากไม่คือไม่อยากคุย
แต่แต่ลูกก็ไม่รู้หรอกปู่เพราะว่า เพราะความที่ว่าเพิ่นไปหาลูกแล้วก็ลูกก็บ่บ่เคยรู้เรื่องของเพิ่นจังซี่นะคะ
<laughs> อืมอืม
เราก็ลองมาดูแล้วสิ่งที่เพิ่นเว้ามันมันก็เป็นแปลกๆนะคะอาจารย์
ใช่ใช่บางทีก็เรียกบุญสัมพันธ์กัน
มันก็เป็นแปลกๆเป็นบุญสัมพันธ์
แต่ว่าบุญสัมพันธ์เรานี่เราก็ไม่ต้องไม่เชื่อเราก็ต้องเชื่อแต่ว่า
ลูกคิดว่าค่ะ ค่ะ
คือบางที
อาจารย์บอกลูกเลยเจ้าค่ะ
บางทีเราก็
จะได้ไว้เป็นสติปัญญาความคิดลูก
ไม่ไม่มันก็อย่างนี้แหละมันก็ได้อยู่ไม่มีปัญหาดอก
ค่ะ ให้ลูกหลานได้มีสติปัญญานึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าเออมันมีบางครั้งลูกหลานกะสติปัญญากับบ่หลายเลยค่ะอาจารย์
อ่า
ค่ะแต่ก็ศรัทธาพุทธศาสนาให้บุญเฮ็ดท่านตามกำลังนะคะ
อ่า
อาจารย์
ปัวนี่ใบเสียนี่ทำได้สวยนะนี่เนาะ
โอ้สาธุเจ้าค่ะลูกลูกทำเองค่ะลูกเป็นคนทำ
นะคะท่านเป็นแม่บายสีนะคะ
ฮะ
ลูกทำพญานาคสูงเท่าต้นไม้นะคะปู่
อ้าว
<laughs> สูงสามเมตรสี่เมตรอะค่ะ ทำใบทำแบบโฟมแบบ
ทำทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหม
ทำเป็นสิบวันนั่นแหละค่ะอาจารย์ ลูกทำใบสีพญานาคสูงสามเมตรสี่เมตรอะค่ะ
แล้ว
เนี่ยนะคะรูปพระ
โอ้โห
รูปไหม
อาจารย์
รูปไปหลวงพ่อรูปให้พระอาจารย์
แล้วลูกให้พระอาจารย์ดู
รูปที่ว่าเป็น
อยู่ใน
ปกพระปางเปิดโลกก็สวย เอา
ลูก
เขาให้ทำใช่ไหม
ไปถวายวัด
เอ่อมีลูกลูกหลานปู่ย่าลูกหลานพญานาคให้ทำนะคะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ผม
อืมอืม
เมื่อก่อนลูกก็ไม่ได้ทำหรอกลูกก็เปิดร้านอาหารแต่นี่ปู่ศรีโธเพิ่นว่า
ก็จ้าง
อันมันฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ขายกุ้งเผาปลาเผาไม่ให้ทำ
เออ โอ้รู้สึกว่าพูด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 จามีเหตุผล
ค่ะ
<laughs> อย่างนี้นับถือได้
สาธุ
สาธุ
ท่านว่าลูกอ่ะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ให้ทำเจ้าปู่ศรีโธไม่ให้ทำ
<laughs> ท่านให้อาชีพใช่ไหม
แล้วพ่อนก็บอกว่าตอนแรกลูกอ่ะไม่ให้ทำอะไรทำกับข้าวไปก็เน่าหมดนะคะพระอาจารย์ หุงข้าวตอนนั้นเน่าตอนนั้นกับข้าวเราเนี่ยทำเนี่ย
ว่ามินแล้วก็
ใส่ตามสูตรหนึ่งสองสามเนี่ยไม่มีรสชาติ
อืม
ค่ะลูกค้าเพิ่นก็ไล่หนีมืดลูกค้าลูกหลายๆกับว่ามี
รู้จักไหมคะ
อืม
ทำค้าขายมาเป็นสิบสิบปีลูกค้าไม่มีที่จอดรถนะคะพอปู่ศรีโทไม่ให้ขายลูกก็ไม่ได้ขาย แล้วพ่อนก็ให้ลูกเข้าวัดเข้าวัดลูกก็เป็นประสาทได้ปู่
อืม
เป็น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 เสียสตินะคะ
อืม
<laughs> เสร็จแล้วพ่อนก็ พ่อนก็ให้ลูกเข้าวัดแล้วให้ทำบายสี
โอ้ใหญ่
มีเสียงมาบอกว่าอันทำแม่ทำแม่
โอ้ตัวใหญ่เลยนี่
ค่ะ
ประมาณ
ใหญ่ค่ะอาจารย์ถ้าลูกมีบุญ
สาม
สัมพันธ์เป็นลูกหลานของปู่ ปู่ก็เป็นปู่พญานาคลูกเชื่อความเชื่อของลูก
อืม
เนาะ
อืม
อาจารย์บังคับไม่ได้เพราะลูกเชื่อว่าปู่เป็นพญานาคใหญ่เป็นปู่พญานั่นตาพญานาคไง ลูกเสือแบบนั้นเจ้าค่ะเราวันนี้ถ้าลูกมีบุญสัมพันธ์เด้อให้ลูกได้ มาจัดเครื่องสักการะถวายให้ลูกมีบุญ
เอาแค่ขนาดนี้ก็พอแหละมันหนัก
โอ้ยสาธุ
สาธุให้
สามเมตรกว่า
ต้องต้องพาลูก
สามเมตรกว่า
ไม่เพราะว่าบางทีบางที
หลาน
พระธาตุพนม
ไม่บางทีมันมันมัน มันนักเกินไป พอมันนักเกินไปขึ้นมานี่ มันจะทำให้เราเสียเวลา
ค่ะ
แต่ถ้าว่าทำน้อยๆนิดๆมาบูชานั่นได้
ค่ะได้
แต่ว่าพอแต่มันใหญ่จริงๆขึ้นมาปั๊บนี่ คือคนสร้างจริงๆนี่ไม่บูชา
อ๋อค่ะ
อย่างหลวงพ่อนี่
ค่ะ
สร้างจริงๆไม่บูชา
ไม่บูชาไม่ไหว้หรอก
ไม่ไหว้ไม่บูชา
แต่ว่าลูก ลูกก็ ไม่รู้นะพระอาจารย์มันเป็นเป็นความเชื่อของลูกมันเหมือนเพิ่นบอกให้เราทำนะคะ
ใช่
เพิ่นบอกให้เราทำเราไม่ทำเพิ่นก็บอกเราอยู่นั่นแหละ
อ่าอ่า
ค่ะลูกอะโอ๊ยมันอยู่ไม่ได้ก็ต้องทำนะคะ
แต่ที่นี่พอแต่มาอยู่ในในข่ายยานของหลวงพ่อนี่เอ้ยหยุดให้หมด
ค่ะ อยู่ให้หมด
โน่นไปขนหินอย่างเดียวเลย
มึงไม่คนที่อย่างเดียว
งานข้าจะไม่เสร็จงานเนี่ยอย่าขี้ข้านสลังยาว
แบกไหวบ่น้อผู้ขานี่แบกหิน
เพราะว่ามันจะมันจะมันจะไปใช่ธาตุอย่างเดียวใช่ใช่เอาคนงานเหล่านี้มาทำ
ค่ะ ค่ะ
เทพเทวดายุติให้หมดงานจะไม่เสร็จ
ค่ะ
ถ้าไม่เสร็จขึ้นมาแล้วมึง งานนี้เนี่ยต้องซักกันไปข้างหนึ่งอ่ะ คือมันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ทำให้เราออกกฎยกเลิก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไหว้ได้อยู่ก็คือมันก็คล้ายๆว่าเราก็ไหว้ปู่ไหว้อะไรต่างๆไหว้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไหว้อยู่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไหว้ผู้ผู้อุปถัมภ์
ค่ะ
แต่ทีนี้นี่ ปู่ผมไม่มีเวลาดอกเด้อผมเอาดอกไม้มาถวายปู่แค่ดอกเดียวก็พอแหละผมจะไปทำงานโอ้ไอ้นี่พูดเข้าข้างเราดี พูดอย่างนี้เนี่ยถึงเทพไม่รักแต่ข้าก็รักเอง
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าทำใหญ่โตกันขึ้นมาเฮ้ย รู้สึกว่ามึงจะกินเวลามากเกินไปซะแล้วไหมเล่า
ค่ะ ไม่ได้ทำงาน
เทพองค์ไหนว่ามันเข้าสิงเองไงหานี่กูจะไปกระทืบแม่งสักหน่อย
ไม่ ไม่ได้ทำงาน
อ่ารู้ไหมว่ามันเสียเวลา
ค่ะ
คนงานมันกำลังขาดกำลังเทปูนแบบสนุกสนาน คือเราต้องการเพียงแค่ว่าเอาแรงงานนี่มาใช้ในส่วนนี้
ปูให้เรามาช่วยหิ้วปูนเลย
อ่าเอามาใช้ในลักษณะส่วนนี้
ค่ะ
เพราะว่าบางทีหนึ่งถ้า ถ้าเราไปจ้างเขาเนี่ยเราก็เสียค่าแรง
ค่ะ
แต่ถ้าเราลดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราไม่ต้องไปเสียค่าแรงแต่เราใช้พวกเหล่านี้ให้คุ้ม
ค่ะ อธิษฐานจิตบอกออกแรงกายแรงใจค่ะ
มันจะไปลักษณะเพียงแต่แค่ว่าตัวเราเองนี่ต้องเด็ดขาดว่า
ค่ะ
เอาแค่นี้พอ
ค่ะ
เดี๋ยวเทวดาองค์ไหนมาบอกแล้วจะเดี๋ยวจะบอกไปเอง พอบอกไปบอกมาเสร็จปั๊บมันก็เป็นเหตุที่ทำให้เรานี้นี่คือเขาจะต้องเชื่อเรา
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยมันต้องการคนที่จำนวนมาก
ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่า ยัง ยังเวลา อย่างเหมือนกับว่าอย่างเวลาเราอย่างลูกหลานจะมาอย่างเงี้ยอย่างลูกหลานจะมาอย่างอย่างผ้าตงผ้าไตอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทีหลังเนี่ยเราไม่ต้องซื้อมา
ค่ะ
เอาผลไม้มา
ค่ะ
พอผลไม้มานี่แรงงานของเรามันเยอะเราเขาจะต้องกินกินผลไม้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขากินผลไม้อิ่มแล้ว
แววลงมาแล้วจากรถแววลงจากรถมาแล้วเอาไว้ให้คนงานกิน
พอเขาได้กินผลไม้แล้วเขาจะได้ทำงานให้เราแบบเป็นจริงเป็นจัง
ค่ะ ค่ะไปเอาผลไม้ลงมาไว้คนงานกิน
ผลไม้ลงมา
ไปลูก
ผลไม้ก็มีครับหลวงพ่อ
ไปแม่
อันนั้นคือ
เดี๋ยวไปเอาผลไม้ลงมา
ไปแม่
เอาของ
เอามาหลายอย่างค่ะหลวงพ่อ
ขับรถมาเลย
เออ
ขับรถมาจอดตรงนี้เลย โอ้เดี๋ยวต้องเอานี้ไปไหว้
อย่างนั้นคือสูตรของเขาเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องใช้แรงงาน เพราะว่าปราสาทหินอันหลังนี่มันจะใหญ่กว่าปราสาทหินทั้งหมด เลยมันจะต้องใช้เทคนิคในการใช้คนให้ได้
ค่ะ
<laughs> เออ
ค่ะ
หลวงพ่อเจ้าคะวันนี้เอาผักไอ้ปลอดสารมา ไว้โรงครัวห้าถุงค่ะ
อ๋อ
ได้ได้อันนี้มา
หนาวเข่า
มามาแล้วค่ะ
อันนี้มาจากไหน
มาได้
มาจากลำเลียมาที่โยมมาอาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
ใช่ใช่เข้าใจอยู่
เราก็มาล้างถ้วยช่วยแม่ชีเมื่อกี้
อ๋อ
ได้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 
เพิ่งเก็บมาเพิ่งเก็บมานี่ค่ะ